กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่าน มาพบมาเจอกันครับเสาร์วันอาทิตย์นะครับมื้อนี้วันที่3นะครับ วันอาทิตย์ที่3เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ เสาร์อาทิตย์หยุดพักผ่อนนะครับ ครับมาเสาร์นี้นะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะไปทำธุระปาปังนะพบมาเจอ กับ FC ทางช่องกันนะครับ งวดที่ผ่านมาครับประกาศผลไปเรียบร้อยแอดวิไลก็สรุปไปแล้วเมื่อวานนี้ปล่อยอ่อนนงหลักนะครับ ไปเป็นสำนักแหลกเพราะว่าอ่อนนงหลัก ส่งตัวเลขแนวทางนะครับมาเป็นสำนักแหลก รางวัลที่1ครับงวดที่ผ่านมาขอทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ811 852 811 852ปรากฏว่า8นี่มากถึง2ตัวนะครับแล้วก็1นี่ก็มาถึง2ตัว ตัวเลขแนวทางที่มาเป็นชุดแบบนี้นะครับมาเบิ่นแบบนี้ก็เอาง่ายๆนะครับ 2-3 งวดติดมาแล้ว FC ลองไปเบิ่งย้อนหลังได้นะครับ งวด แต่ละงวดนะครับงวดนี้ก็คือกันนะครับ8มาถึง2ตัว1มาถึง2ตัว ถ้าเขาคิดไปแล้วก็มีแนวทางรางวัลที่1เลข6ตัวนี่ จะมีตัวเลข แค่4ตัวแค่นั้นเพราะว่ามาสัมมาเบิ่นนะครับเอาง่ายๆจะมาเกาะกลุ่มนะครับ 3-4 งวดติดแล้วนะครับล่าง50นะครับ รางวัลเลขท้าย2ตัว50ครับเรื่องของตัวเลขแนวทางครับนี่มาฝากกันก่อนจะไปทำธุระปาปัง ครับเสาร์นี้มาเป็นสำนักแรกนะครับเสาร์ของวันที่3นะครับสิงหาคมครับ2568มาเป็นสำนักแรกคือคนนอนทุ่ง ครับบน52ล่าง50น่าเสียดายนะครับเลขติดของคนนอนทุ่งไม่มี0ไม่มี2นะครับ น่าเสียดาย แต่ว่าเลขวิ่งของคนนอนทุ่งนะครับ5กับ7บนล่างปรากฏว่า5มานะครับ FC 5มาเต็มๆ สุดจับคู่ก็ลุดไปนะครับ ติด5จะมีเฉพาะ57 59นะครับเฉพาะติด5ตอนนี้รถน้ำแข็งมาแล้วนะครับ คงจะได้หยุดคลิปไว้เพราะว่ารถน้ำแข็งมาแล้วนะครับ เดี๋ยว FC จะ รำคาญเสียงดังนะครับ ครับมาเบิ่งกันต่อ รถน้ำแข็งก็ได้เคลื่อนตัวออกไปนะครับพอดีเพิ่นมาส่งน้ำแข็งนะครับบ้านแอดวิไลเอาน้ำแข็งลงไว้กิน แล้วก็ขายแน่ให้พี่น้องเฮียนไก่กันนะครับ เอาครับมื้อนี้คือแอดวิไลบอกนะครับมาเป็นสำนักแรงคือคนนอนทุ่งนะครับนี่คืองวดที่ผ่านมา มาเฉพาะเหล็กวิ่งนะครับ5มาเต็มๆมาบนมาล่างนะครับ หามาสุดจับคู่หลุดไป ครับเรามาเบิ่งงวดนี้กันนะครับ16 สิงหาคม ครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็วันแม่นะครับ สมเด็จพระราชินีพันปีหลวง นะครับ หรือว่าสมเด็จพระราชินี พอลอกเก่าเฮานั่นเองเอาง่ายๆว่าให้เข้าใจกันง่ายๆ นะครับ12 สิงหาคมนะครับ ทางหน่วยงานราชการก็ จะได้จัดพิธี เฉลิม พระชนมพรรษาสมเด็จพระราชินีพันปีหลวงนะครับ คือเก่า ครับมาเบิ่งกันนะครับสำหรับคนนอนทุ่งงวดนี้16 สิงหาคมครับ มาเบิ่งจากเลขวิ่งกันก่อนเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนมาคลิปเดียวจบนะครับคนนอนทุ่งสรุปให้เลยนะครับ มาคลิปเดียวจบ เหมือนเดิม ครับวิ่ง งวดนี้นะครับได้มาที่8 กับ 1ครับคนนอนทุ่ง8 กับ 1แนวทางเป็นบนล่างนะครับ สูตรมัดรวมคนนอนทุ่ง นี่แหละครับสายยาหางวดติดนะครับคนนอนทุ่ง ปี67ที่ผ่านมานะครับ ช่วงปลายปี FC จำกันได้ดีนะครับคนนอนทุ่ง ช่วงหลังๆมากก็ถือว่า เข่าแน่รุดแน่นะครับ แต่ว่าปี67นั้นฮอตฮิตเสียเกินนะครับ5งวดติด เข้าตัวตรงพร้อมนะครับ FC จำกันได้นะครับ สำหรับคนนอนทุ่ง8 กับ 1ครับแนวทางบนล่างจับคู่ครับ มาเบิ่งสุดจับคู่กันเพิ่นจับมาให้เป็นชุดเต็มนะครับ ชุดแรกครับ 6 1 7 2 8 3ครับ8 3 1 2 ต่อไปครับ23ต่อไปครับ82 71 78คนนอนถุงส่งมาให้เมื่อคืนนี้นะครับดึกๆก็แอดเลวิไลก็เลยบ่ได้ลงตอนดึกนะครับเพราะว่า FC ก็คงจะนอนแล้วนะครับก็เลยบอกปล่อยแนวทางนะครับ ตามที่จริงส่งมาให้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับประมาณ3 ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็คิดว่าดึก FC คงนอนแล้วก็เลยบอกปล่อยนะครับ78ต่อไปครับ67ชุดสุดท้ายครับ ชุดสุดท้ายคือ81ครับมีแค่นี้1 2 3 4 5มี10ชุดงวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมา1 2 3มี7ชุด งวดนี้10ชุด บางท่านก็จะว่าหลายนะครับ ก็คือสูตรคำนวณเพิ่นใดคำนวณมาแบบนี้ ถ้า FC ท่านใดว่าหลายเฮาก็เรียกเอาที่ตัวเพิ่นขัด เลือกเอาที่ตัวที่เฮามักเฮาชอบเอาง่ายๆนะครับ8 กับ 1บนล่างครับ6 1 7 2 8 3 1 9 2 3 8 2 7 1 7 8 6 7แล้วก็8 1ตัวที่คนนอนทุ่งวงกลมนะครับก็มีแค่4ชุดแค่นั้น เริ่มจากครับตัวที่วงกลมชุดแรกคือ61นะครับ บางท่านว่าสิมาตาใส่6ก็คือเลขติดนะครับติดกับเลขวิ่งนะครับ61ต่อไปครับ83แอดไปไล่กันนำเสนอตามที่ใดมานะครับตัวเลขแนวทาง ต่อไปครับ81ได้มาแบบใดก็นำเสนอแบบนั้นนะครับ ชุดสุดท้ายครับที่วงกลม72 72ถือว่าสรุปนะครับ สรุปแล้วนะครับสรุป วันนี้วันที่3นะครับ สรุปวันที่3วันอาทิตย์ที่3 สิงหาคม เป็นเดือนแห่งวันแม่นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ แคปหน้าจอกันเป็นที่เรียบร้อยของเก่าของใหม่นะครับเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่ง งวดที่ผ่านมามาเฉพาะเลขวิ่งนะครับสรุปให้4คู่ครับ 61 72 83 81 แนวทางบนล่างนะครับคลิปนี้จากล่างกันไป คลิปต่อไปเป็นของสำนักใดรอติดตามกันสวัสดีครับ